ใส่กระเทียมสับหยาบๆ ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไปต้ม ถั่วลิสงแช่น้ำ เห็ดหอมแช่ เจ๊ปานทำหมูสามชั้นต้ม ถั่วลิสงเห็ดหอมเต้าหู้นะคะ ต้มจืดแบบง่ายๆ น่าอร่อยมาก ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ตั้งน้ำในหม้อให้เดือด ใส่กระเทียมสับหยาบๆ ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไปต้ม ใส่ถั่วลิสงแช่น้ำ เห็ดหอมแช่น้ำ เต้าหู้หั่น ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทย เจ๊ปานใส่พริกไทยดำนะคะ ปิดฝาแง้มๆ เคี่ยวไฟอ่อนๆ เสิร์ฟแล้วนะคะ หมูสามชั้นต้มกับถั่วลิสง เต้าหู้เห็ดหอม น่าทานมาก